ไป ตอนนี้สิพาเลาะเข้าป่านะครับ ขี่รถเลาะเข้าป่า เขาเจ้าว่าข้างในนี้มีคนกำลังเฮ็ดหยังเนาะ น่าจะเฮ็ดนาปังนะครับ หรือนาแซงนะ ก็เลยเข้ามาเบิ่งและบรรยากาศพร้อม อากาศหนาวนะครับ อันนี้ปลายพฤศจิแล้ว โอ้ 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 ภูเขางามขนาดเข้ามาข้างในแหละ อันนี้เป็นทางไปนาเขาเจ้านะครับ ทางไปนาไปสวน เลยเป็นป่าเข้ามา โอ้ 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 โอ้ย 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 อันนี้มันก็สามารถออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าคนบ่ค่อยนิยมมาเส้นนี้ เพราะมันเป็นเส้นไปนาเนาะ แล้วก็ทางไปยาก อีกเส้นหนึ่งสิไปง่ายนะครับ อีกเส้นหนึ่งนี่สิไปตามหมู่บ้านคน แต่นี่เป็นทางลัด ก็เลยจะพาทุกคนมาเบิ่งทางเข้าป่านะครับ โอ้ย โอ้ย ดินแบบมันลื่นนะครับ เหมือนที่อยากเฮ็ดให้รถล้มเลย ล้อก็เตียวซ้ายเตียวขวาอยู่ โอ้ เบิ่งปานภาพวาดนะภูเขา แล้วก็จุดสังเกตนะครับ มาลาวนี่ ฮั้วนี่คือหลายขนาดเลย ใส่ไม้เฮ็ดฮั้ว หม่องใดเป็นทุ่งนานะครับ เพิ่นสิเฮ็ดฮั้วไว้หมด เพราะว่าย้านงัวควายหรือแบ้นะครับ เข้าไปกินหญ้า เอ้ย ไปกินต้นกล้าต้นข้าว โอ้ รถเฮาอยากล้ม นี่ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นก้อนหินน้อยๆ นะครับ โอ้ เบิ่ง <laughs> เบิ่งแต่ทาง <laughs> อันนี้ ลื่นล้มแท้ๆ ถ้าขี่มาดีๆ ถ้าบ่ขี่มาดีๆ นี่ลื่นล้มเลยแหละนะครับ เมื่อกี้นี่เบิ่งแล้ว โอ้โห ทางแอดเวนเจอร์ขนาดครับ สายลุย สายแอดเวนเจอร์มักแบบนี้นะครับ หน้าฝนน่าจะเข้ามายากนะครับ เส้นนี้ เป็นป่า เป็นทุ่งนาสลับปะปนกันไปนะครับ โอ้ มีเรือพร้อม <laughs> แสดงว่าน้ำท่วมนี่ขึ้นสูงนะครับ เรือจนมาลอยมาฮอดพี้ โอ้โห ไกลนะครับ ไกลเติบนึงพุ้นแหละ โอ้โห เขาเจ้าขี่รถสวนออกมาแล้ว เริ่มเห็นคนละ อ้าว มีรถไถพร้อมมาเลยปะเนี่ย โอ้ สุดยอดรถไถ <laughs> รถไถแล้วก็มีเรือจอดอยู่ เมือเลยเต้ สาวๆ นุ่นมาแล้ววะจ้ะ นุ่นเมือแล้ววะ
ยัง
โอ้ อ่ะ ไปเบิ่งกับเจ้า แสดงว่ามันมีคนยังอยู่อยู่นะครับ โชคดี โชคดี นึกว่าเขาเจ้าเมือเบิดแล้ว ยังนะ โย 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 โอ้โห โอ้ย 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 ใจหายเบิด เข้ามาเนี่ยก็เป็นป่าได้สักพักแล้วนะครับ แต่ว่ามาแล้วสิเห็นหม่องคนเฮ็ดฮั้วบ่ เฮ็ดฮั้วหลายๆ น่าจะตัวนี้มั้งนี่ สังเกตเห็น แม่นบ่ล่ะ คือบ่เห็นฮอดคน <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้ว่ามาถืกบ่นี่ เออ เออ ปาด ควาย ควายอยู่กับธรรมชาตินะครับ เนี่ย เบิ่งนี่ ฮั้วเฮ็ดใหม่ๆ เลยนะครับ นี่เบิ่งนี่ ฮอยขุดก็ยังแบบ ยังเป็นดำๆ อยู่เลยนะครับ เหมือนเพิ่งขุดมื้อนี้ เฮ็ดมื้อนี้นะ โอ้โห ว่าอยู่รถคือซ้านะครับ ใส่เกียร์สี่ โอ้ย ได้ละคนล่ะ เห็นแต่รถ เห็นคนนะครับ ไปไสแล้วคน แล้วก็ขี่มาเห็นหม่อง เนี่ย เห็นหม่องเฮ็ดฮั้วใหม่ๆ โอ้ นี่เพิ่นหว่านข้าวแล้ว สุดยอดนะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงนะครับ นาแซงหรือว่านาปังนะครับ หลังจากนาปีแล้วเพิ่นก็เฮ็ดนาแซงต่อเลย คนไปไสเนาะ บ่เห็นคนก็เบิ่งบรรยากาศก็พอนะครับ โอ้ สุดยอด เอ้า บ่แม่นไฮ่นาติอันนี้ คิดว่าเป็นไฮ่นานะครับ แต่ว่ามันมีแค่หม่องนี้เป็นไฮ่นาที่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดข้าวเนี่ย บ่เห็นคนจักคนเลย เห็นแต่รถนะ เอา กะถือว่าพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับนะ ธรรมชาติอยู่ในชนบทนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ คือภูเขาล้อมรอบเลยนะ เบิ่งครับ มีแต่ภูเขา ภูเขาธรรมชาติ แล้วก็มีควายพร้อมพู้นนะ ควายอยู่พู้น แล้วครับ เฮ็ดปลูกข้าว โอ้ บ่มีหยังเลยทางนั้นกะเป็นป่านะ เอ้า พามาเบิ่งเพียงเท่านี้แหละนะครับนะ กะว่าสิมาเบิ่งเขาเจ้าอันเฮ็ดหลักฮั้วนะครับ ปลูกข้าว กะบ่เห็นคนนะ จักเขาเจ้าไปไสหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยด้วยครับเด้อ